เพื่อนๆหน่อยนะที่ อยู่ด้วยกันที่อิสราเอลเนี่ย วันนี้เนี่ยรัฐบาลอิสราเอลเนี่ย เขาก็ยืนยันนะทุกที่ในอิสราเอลไม่ปลอดภัย สงครามเนี่ยมีแนวโน้มขยายวงนะ ถ้านะ วันสองวันนี้มันมีระเบิดนะหรือ ก่อวินาศกรรมอะไรเนี่ยทุกคนเสี่ยงหมดเลยเราไม่รู้หรอกใครจะวางระเบิดในที่ไหนในอิสราเอลหรือ ประเทศ มุสลิมนะรอบๆเนี่ยนะเขาก็เปิดศึกนะหลายๆด้าน สนามบินถูกทำลายกลับบ้านไม่ได้นะคราวนี้นะ แล้วไม่กลัวเหรอ โอ้ยกลัวก็กลับมาเถอะเนาะกลับมาก่อนตั้งหลักได้อยู่นะครับเอาสำเนา
แม่อยากให้กลับไหม
สัญญาอะไรกลับมาด้วยนะพาสปอร์ตอะไรรักษาไว้ให้ดี
เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่เวลามันสงบ
ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาเนี่ยยังไงเนี่ยเขาปลอดภัยแล้วเราก็กลับไปได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่ต่อแล้วเกิดโดนลูกหลงพลาดไปเนี่ย
แม่ก็ให้กลับทุกวันนั่นแหละเขายังไม่กลับ
นะญาติพี่น้องแม่เราพ่อเราใครจะดูแล ใช่ไหม วันนี้กลับมาเนี่ยเรายังดูแลพ่อแม่ได้แล้วก็อยากจะกลับไปอิสราเอลอีกเขาก็ไม่มีใครปฏิเสธเราอยู่แล้วแหละแต่มันต้องปลอดภัย ตอนนี้มันไม่ปลอดภัย เราเลือกได้นะเลือกกลับมาก่อน มีปัญหาหนี้สินหรือเปล่า
คือเขากลัวว่าถ้า
แม่คุณ
เดือนหน้ามีเรื่องแล้วกลับไม่ได้
คุณแม่ตอบบอกว่ามี
บอกว่าอย่างนี้
อันนี้ไม่หนี้ส่วนตัวแม่แล้วแต่ลูกไม่มีหนี้แล้วเนาะ
นี่แม่
พัชริยานะ คือพัชริยาถ้าเป็นห่วงเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย รัฐบาลเขาก็ให้กู้นะกู้
ดอกเบี้ยต่ำ
ดอกเบี้ยต่ำมากนะ 20 ปีเนี่ย150,000ดอกเบี้ย100%
20 ปี
เอง
เขาจ่ายหนี้ที่ว่ายังค้างตอนไป
ผ่อนเดือนละ 600 กว่าบาท
ไม่เป็นไรมีคนถ่ายอยู่
สบายสบาย
ไม่เป็นไร
แม่อยากให้กลับอยู่ว่าเป็นหนี้บ่คือตาย
นี่
แม่ว่าให้มาขายนาใช้หนี้
ออมสินเขาจะมา
ไม่รัฐบาลรู้อยู่แม่ จะไม่ปล่อยให้แม่แบกภาระคนเดียวเขากำลังช่วยอยู่
รับหนี้ไปดูแล
คือตอนนี้ เรารู้สึกว่าปลอดภัย แต่ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์เนี่ยรัฐบาลเองเนี่ย จากการประมวลข่าวนะ เชิงลึกทั้งหมดเนี่ย ไม่ปลอดภัย นายกรัฐมนตรีต้องการให้แรงงานไทยในอิสราเอลทั้งหมดเนี่ย เดินทางกลับด่วนเลย ไม่ปลอดภัยยืนยันนะครับว่าไม่ปลอดภัย เรากลับมาเราตั้งหลักได้ เราก็กลับมาแล้วก็มาอยู่กับพ่อแม่ก่อนที่นี่ก็เตรียมงานให้นะมีฝึกอาชีพเยอะแยะนะครับหลากหลายสาขานะครับก็สามารถกลับมาฝึกแล้วก็มีงานรอนะครับ ไม่ต้องกังวลมาตั้งหลักก่อนเอาที่ว่าเราปลอดภัยแล้วก็เรายังได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับญาติพี่น้องเรา แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรไปปุ๊บตอนนี้นี่ ถ้าลองนึกภาพนะถ้าสนามบินเนี่ยในอิสราเอลถูกระเบิดเครื่องบินขึ้นลงไม่ได้ถามว่าจะกลับยังไงตอนนี้น่ะ มีแต่ประเทศมุสลิมหมดนะรอบๆอิสราเอลอ่ะแล้วเราจะไปใช้ สนามบินของประเทศเนี่ยรอบๆก็ไม่ได้เช่นกัน มันมีความเสี่ยงมากนะครับที่จะเกิดสงครามใหญ่ในอิสราเอล นายจ้างเขาก็ต้อง กล่อมเราแหละว่าอยู่ก่อนอยู่ก่อน แต่เราเนี่ยต้องคิดเองได้รัฐบาลเองก็ห่วงมากๆนะครับนี่ เจ้าหน้าที่นะครับทุกคนนะครับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มานั่งคุยกับเนี่ยแหละ
พ่อแม่
ญาติพี่น้องเราเนี่ยที่อยู่สารวัตรด้วยกันตอนนี้นะครับก็เป็นห่วงมากเลย เอา เนาะคืนนี้นอนคิดเลยคิดให้หนักนะตั้งหลักได้เรามาตั้งหลักก่อนยังไงก็ได้กลับไปอีกไม่มีปัญหาหรอกเขาปลอดภัยยังไงเขาก็ต้องการเรา นายจ้างเขายังต้องง้อเราเชื่อผมนะผมผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาพูดคุยเองยืนยันนะครับว่ากลับมาตั้งหลักก่อนปลอดภัยที่สุดดีที่สุด เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรานะ
คือ
เอารีบๆนะ
ถ้าอยากมาคราวหน้ามันจะมาไม่ได้ เดือนหน้าถ้าเปลี่ยน